สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่ในช่วงเผาผลาญรูบี้ไอดีทางบ้านอีกเช่นเคยนะครับผมก็ในวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวก็จะมาเปิดเกียร์คริสต์มาสให้นะครับผมให้ไอดีทางบ้านนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอ่าบริษัทโคจิเกลือไม่จำกัดอีกหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดละกันนะครับ เปิดแบบ สองพัน รูบี้รวดเดียวเลยนะครับผมก็ขอบคุณ ไอ ดี ทางบ้านมากเลยนะครับ ที่นำ ไอ ดี นี้มาให้ผมเปิดนะครับผมก็ขอบคุณจริงๆนะ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะให้ผมเปิดนะครับ ก็สามารถ inbox มาที่ทางเพจโคจิหรือไม่ก็ทักแชทมาที่ได้ทักแชทมาได้ที่ Facebook ส่วนตัวเลยครับผมอืมเดี๋ยวผมจะเรียงระดับคิวให้นะครับผมโอเค ตอนนี้ผมก็ทยอยเปิดให้ ไอ ดี ทางบ้านก่อนนะครับ ค่อยมาเปิด ไอ ดี ตัวเองนะครับผม มาสองร้อยรูบี้นะครับ มันจะเป็นเกลือ เอ้ยไม่ใช่สิ มันจะเป็นบริษัทเกลือโคจิหรือเปล่า โคจิบริษัทเกลือไม่จำไม่จำกัดนะครับ มา ผมพูดอะไรของผมวะเนี่ย โอเค รอบแรกครับผม เออ หมวกรูดอฟเจ็ดดาวมาแล้ว นี่ เออ มาอีกชิ้นนึงครับผม โอ้โห เป็นไง เป็นไง เอ้ย ไม่ไม่ไม่ เราจะไม่พยองตัวเองนะครับ มา อยากอยากเกลือนักจัดให้นะครับ อยากเกลือนัก อยากเกลือนักนักโคจิจะจัดให้นะครับ มาเลย เออ มาอีก เอามา เออ เกลืออยากเกลือเหรอ เออ จัดไปนะครับผม อยากเกลือนักใช่ไหม เดี๋ยวโคจิจัดให้นะครับผม โคจิไม่มีคำว่าปราณีนะครับ จะเปิดให้หมดเลยนะครับผม คนที่อยากจะให้ผมเปิดนะครับ เออ มันเกลือแค่ไหนถามใจเธอดูนะครับผม มาเลยนะครับผม อ่ายกเลิกยกเลิกนิดหน่อยนะครับผม ยังไงก็เกลือนะครับสำหรับ อ่าสำหรับการเปิดเกลือคริสต์มาสของโคจินะฮะ เออ กระดิ่งมา เออ สวย มันต้องอย่างนี้นะฮะ ประเดิม ประเดิมนะครับผม อันนี้ผมยังไม่ได้ดู อ่า ผมยังไม่ได้ดู อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่ได้ดู อ่า ตัวละครเนาะ อ่า ใช่ใช่ยังไม่ได้ดูตัวละครอะไรต่างๆนานานะครับผม โอเค TrueMoney Wallet แจ้งเตือนนะฮะ โอเค ได้มาแล้ว เออ อุ้ย ได้เกียร์เจ็ดดาวชิ้นใหม่นะครับผม เกียร์เจ็ดดาวชิ้นใหม่ลูกกวาดคริสต์มาสระดับสูงนะ แต่ว่ามันเป็นพลังโจมตีกาย พลังชีวิต แล้วก็อัตราการใช้ skill นะ เออ อันนี้ก็คือเสียดายนิดหน่อยนะ แทนที่จะเป็นต้าน skill หรือว่าระยะเวลาอะไรต่างๆนานา ก็น่าจะได้อยู่ โอเค มาฮะ มาฮะ ได้เจ็ดดาวสองชิ้นแล้วนะครับ หนึ่งพัน ruby เออ รอบนี้เกลือหรือเปล่า ผมว่าเกลือ เออ มันต้องอย่างนี้ เกลือสิ ทำไมไม่เกลือวะ เออ <laughs> โอเค คุณผู้ชมก็ขออภัยจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าผมบ่นเยอะหรือว่าแบบพูดเร็วๆแบบพูดรัวๆไม่มีเว้นวรรคนะครับ คือผมตื่นเต้นนะครับ <laughs> ดีใจที่ได้ที่จะได้ผ่านรูบี้ของไอดีทางบ้านนะฮะ มา รัวๆเลยไปไปจัดไปเออหกร้อย ruby นะครับผมหกร้อย ruby สุดท้ายนะครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็เปิดไปเลยเออไม่ต้องไม่ต้องลีลาอะไรทั้งสิ้นไปเลยเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เอามาอีกชิ้นไหมเจ็ดดาวเจ็ดดาวอีกสักชิ้นไหมเออเป็นต้องอย่างนี้เออไปเลยไปเลยผมเป็นบ้าอะไรของผมไหมเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับอุ้ยแต่ว่าเฮ้ยเหมือนไอดีนี้เหมือนจะได้กระดิ่งเยอะมากที่สุดเลยนะถ้าที่ผมเปิดมาไม่รู้เหมือนกันนะเออมาเอาให้หมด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 ตู้นะครับเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาสรุปผลดีกว่านะครับว่าไอดีนี้ได้อะไรบ้างนะครับผมมา ก็เดี๋ยวมานับคริสต์มาสเลยแล้วกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชิ้นนะครับผม สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกชิ้น สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดชิ้น ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดชิ้นคุณผู้ชม สองพัน รูบี้ได้ สามสิบเอ็ด ชิ้นแม่เจ้าโอ้โหถือว่าคุ้มนะสำหรับผมถือว่าคุ้มนะครับผมถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับผมกระดิ่งมีเท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดชิ้นอ่าได้กระดิ่งสิบเอ็ดชิ้นนะครับผมก็ได้มากแล้วแหละนะครับผม ตอนนี้ผมเปิดมาเท่าไหร่อ่ะประมาณสาม ไอ ดี นะอันนี้รวม ไอ ดี รวม ไอ ดี นี้ไปก็เป็นสาม ไอ ดี นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็อ่ามาอัปเกรดดีกว่าเดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะใส่ให้ใส่ให้ที่ทางบ้านดูดีไหมเฮ้ยไม่ไม่ผมผมอยากรู้ว่า เกียร์ตัวเนี้ยเอาตรงนะ มันเหมือนเกียร์อ่ามันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เป็นแบบเกียร์ที่ไม่สุดเท่าไหร่อ่ะครับเออมันน่าจะมีแบบ option ที่ดีกว่านี้อย่างเช่นต้าน skill นะครับผมโอ้โหอันนี้คือผมรีให้เลยนะผมรีให้เลยนะครับเผื่อมันจะเจออะไรอ่ะอัตราความแม่นยำของทักษะนะครับ ลูกกวาดคริสต์มาสระดับสูงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอัพให้เลยแล้วกันนะครับผมมา ก็เกียร์พวกนี้ทางบ้านก็น่าจะไม่ได้ใช้หรอกนะครับผมเพราะว่าค่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ได้เกียร์เจ็ดดาวลูกกวาดคริสต์มาสระดับสูงชิ้นใหม่นะครับสุดยอดไปเลยนะครับผมก็ขอบคุณไอดีทางบ้านมากครับที่นำไอดีนี้มาให้ผมเปิดนะครับผมก็ซึ้งในน้ำใจยิ่งนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าผมเปิดผมเปิดไอดีตัวเองมันก็อ่ามันมีแค่สอง ไอ ดีอ่ะสาม ไอ ดีที่ผมวันนี้เอานะครับผมเออก็ขอบคุณมากครับไอดีทางบ้านนะครับผมก็ได้เกียร์เจ็ดดาวไปสองชิ้นนะยินดีกับยินดีด้วยนะครับผมโอเคมาผมนึกว่าเกียร์วิ่งนะครับผมนึกว่ามีเกียร์วิ่งด้วยตกใจหมดเลยนะฮะ โอเคอ่า ตัวไหนโอเคหมวกปีกเมฆนะครับเดี๋ยวอัปเกรดให้เลยนะครับผม ตอนนี้คือแบบ โอ้โห ทำไม ทำไมผมเปิดให้ ไอ ดี ทั้งบ้านแล้วมันได้ดีขนาดนี้วะ พอเปิดให้ ไอ ดี ตัวเองแล้วมันไม่ได้ดีขนาดนี้นะคุณผู้ชม บอกตรงสุดจัดเลยนะครับ โอเค ผมจะ ผมจะใส่ให้ตัวไหนดีวะเนี่ย ไอ ดี นี้เนี่ยเล่นเป็นทีมหลักทีมไหนวะ โอเค น่าจะเป็นทีมนี้ใช่ไหม ทีมนี้แหละ ผมว่าน่าจะเป็นทีมนี้ อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นสายพลังก็น่าจะใส่ให้ชินละได้นะครับ โอเค ชินละใส่อะไรตอนนี้ โอเค ชินละใส่เกียร์ตัวนี้นะครับผม ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะ ผมขอใช้รูบี้เลยละกันนะครับ ไอดีทั้งบ้านผมขอใช้รูบี้เลยละกันนะ โอเค แล้วก็เอากระดิ่งมาใส่ให้ค่าสูงสูง โอเค ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ค่าสูงสูง อ่า ลดแร่ ลดแร่สูงสูงนะครับ โอเค จะใส่ให้ชินละไง แบบชินละมันใช้แร่เยอะนะครับผม มัน มัน มันแบกแร่นะครับ มันแบกแร่เยอะเกินไป โอเค เดี๋ยวมาดูด้วยว่าชินละในตอนนี้มันจะเป็น อ่า มันจะใช้แร่แค่ไหนนะฮะ โอเค ใส่กระดิ่งไปเลย ใช้แร่แค่ เก้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม โอเค ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ลดแร่ไปเยอะเลยนะครับ โอ้โห ไอดีนี้ก็คงจะไปต่อได้ยาวๆอ่ะนะครับ มี มี มีเกียร์กระดิ่งคริสต์มาสเนี่ย สิบเอ็ด ชิ้นนะ ก็ใส่ได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว โอเค เดี๋ยวผมขอลองเล่น พี วี พี ก่อนละกันนะครับผม โอเค มา let's go ฮะ ไม่รู้ว่าทีมไหนจะสามารถชนะได้นะ เอ้ย เอา ผมว่าผมจัดเกียร์ให้สุดเลยดีกว่าว่ะ เพราะว่าผมคิดว่าไอดีทั้งบ้านก็น่าจะอยากให้ผมใส่เกียร์ให้เลย เออ อ่ะ ในโคเมนเซอร์ก็แน่นอนครับ ถอดออกเลยนะครับผม แล้วก็เอากระดิ่งใส่ให้นะครับ โอเค กระดิ่งใส่ให้เลยนะครับผม แล้วก็อัปเกรดนะ อัปเกรดไปเลย อัปเกรด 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 จัดไปนะครับผม โอเค ได้กระดิ่งแล้ว เออ จะว่าไปผมคิดว่าผมแบบว่าพอเปิดให้ ไอ ดี ทั้งบ้านก็น่าจะจัดเกียร์ให้ น่า ไม่ใช่สิ น่าจะจัดเกียร์ให้เลยดีกว่า เออ ประมาณนี้ อ่ะ โยมิก็เหมือนกันนะครับ โยมิก็ใส่กระดิ่งเลยนะครับผม ตัวโยมิเนี่ยมันเป็นตัวที่แบกแร่ใช้ได้ใช้ได้เลยนะ เอาตรงๆ โอเค ลองกับตัวนี้นะครับผม กระดิ่งได้เยอะนะ ก็ ไอ ดี ทางบ้านเจ้าของ ไอ ดี ก็สามารถไปรีหา option ได้เลยนะครับผม มันมีอยู่นะครับ ก็โอเค ขอดูก่อนนะครับผม อ่า ใช้แร่น้อยลงนะครับผม อ่า อ่า โคนี่ โคนี่พนันชิปด้วยนะครับผม โอเค ใส่ไปเลย เรียบร้อยครับ รอบนี้ โอเค เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่า มันจะลดแร่แค่ไหนนะ มา ลบสิบแปดเปอร์เซ็นต์เอง อืม รู้สึกว่ามันจะต่ำไปหน่อยแฮะ อ่า แปดร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ มา เล่นเลยแล้วกันนะครับผม รี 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 นะครับ ทีมนี้ผมจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะ อ่ะ ลองดูแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าเขาจะใช้ทีมไหนเล่นเนี่ย ใช้ทีมที่สามหรือเปล่า ผมใช้ ผมใช้ทีมที่สามเล่นแล้วกันนะครับ ชินละนัตสึ Hyper Max นะ ก็ทั้งคู่นะครับผมเฮ้ยใช้แร่น้อยลงสวย มันต้องอย่างนี้ดิ เออ อ่า ผมใช้ลดแร่ไปกี่ตัวเนี่ยห้าตัวหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช้แร่แค่ ผมใช้เกียร์กระดิ่งแค่หนึ่งสอง ใช้กระดิ่งให้แค่อ่าโยมินะครับ เจสสิก้าเนโคแมนเซอร์ และก็โคนี่สล็อตนะครับ หรือว่าโคนี่พนันชิปนั่นเองนะครับ แล้วก็ชินละด้วยนะครับผมสี่ตัวนี่หว่า เออสี่ตัว อืม ไม่ใช่สี่ห้าตัวเลยด้วยซ้ำเนี่ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ <laughs> ผมลืมดูของตัวเองนะครับผม ไม่ใช่สิ ผมลืมดู ตอนนี้คือผมเบลอมากเลย มีผมใส่ไปหนึ่งสองสามสี่อ่าใส่ไปสี่อัน ใช่ใช่ใส่ไปแค่สี่ชิ้นนะครับ โอเค เพราะว่าเกียร์หกดาวกระดิ่งมันมีแค่หกชิ้นใช่ไหม แล้วก็ห้าดาวมันมีอยู่เท่าไหร่อ่ะ ห้าดาวมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดชิ้นนะครับผมเจ็ดชิ้นบวกสี่เป็นสิบเอ็ดชิ้น โอเค มาอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะคุณผู้ชม บอกเลยว่าสุดจัดนะครับ เอ้ยทำไมผมเปิดให้ไอดีทางบ้านแล้วมันสุดขนาดนี้วะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองไปเปิดไอดีตัวเองแล้วนะ เออ แบบพอเปิดให้ไอดีทางบ้านทั้งหมดเสร็จ ผมก็จะไปเปิดไอดีตัวเอง อ่า หรือว่าตอนนี้มันเป็นช่วงปล่อยของของอ่า มันเป็นช่วงปล่อยของของเกียร์คริสต์มาสหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่ามันเพิ่งมาใหม่ๆนะ เออ มารอบนี้จะชนะได้หรือเปล่านะ ก็มาลุ้นกัน โอเค let's go ฮะ รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละนะครับผม มาเจสสิก้าเนโครแมนเซอร์ สวย ไปเลยพวกไปเลย ดันเข้าไป ดันเข้าไป ดันเข้าไปให้สุด ดันเข้าไปให้สุด สวย เออ เรียบร้อยฮะ อ่ะ เล่นง่ายขึ้นแล้วทีนี้นะครับ กระดิ่งก็ กระดิ่งอ่ะ มันแบบ มันทำให้เรนเจอร์ของเราเนี่ยใช้แร่น้อยลงนะ ซึ่งมันจะสามารถเปิดตัวได้เร็วขึ้นนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่า ก็ขอบคุณขอบคุณ ไอ ดี ทางบ้านอีกรอบนะครับ ที่นำรหัสนี้มาให้ผมเปิดให้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ โคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาตาเดมินนา บ๊ายบายครับผม